160,000 180,000เริ่มจะมีแล้วนะครับ บ้านแบบห้องเล็กๆคอนโดเล็กๆนะครับที่ดินของตัวเองไม่มีนะครับที่ดินของเราอยู่บนฟ้าครับไฮโซมาก คอนโดราคา3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน7 ล้าน8 ล้าน เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกเศรษฐีเงินล้านแล้วนะครับเงินล้านใช่เศรษฐีไหมครับเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่แล้วต้อง10 ล้านสังเกตดูเกมที่เขาแจกชิงรางวัลกันเดี๋ยวนี้ให้1 ล้านไม่ค่อยอยากไปนะเดี๋ยวนี้ต้อง10 ล้านใช่ไหมครับแปลว่ามาตรฐานขั้นต่ำของคำว่าเศรษฐีเงิน10
ใช่
ล้านแล้วนะตอนนี้ ประเด็นคือเงินเดือนเรามันขึ้นมาเป็นหมื่นกว่าบาท เมื่อเทียบกับค่าครองชีพในตอนนี้ อยู่ยากขึ้นได้น้อยลงวิธีการที่จะรวยง่ายๆไม่มีแล้ว แปลว่าหนทางเหล่านี้ มันเคย work เมื่อปี 2530 เอามาใช้ไม่ได้แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าคุณพ่อคุณแม่เรายังคงบอกให้พวกเราทำในสิ่งต่างเหล่านี้อยู่ ใช่ไหมครับหรือแม้ตัวเราอ่ะยังบอกเพื่อนรอบข้างแนะนำลูกหลานเราให้ทำแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
แต่ปัจจุบันนี้ประกาศเลยครับว่ามันไม่ได้แล้ว มาดูต่อนะครับ ชีวิตของคนเราแบ่งออกเป็น3ช่วง เป็นหนัง3ตอนนะครับตอนที่1ช่วงเรียนรู้นะครับค้นหาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำนะครับ สร้างชีวิตนะครับเพื่อหลังจาก60ไปพักไปใช้ชีวิต คือทุกคนจะมีแพทเทิร์นในการคิดแบบนี้เพราะว่าสังขารในตอนเด็กตอนผู้ใหญ่แล้วก็ตอนแก่ คือตอนเด็กก็กำลังศึกษาเรียนรู้ตอนโตก็ทำงานพอแก่แล้วก็อยากจะพักแต่จากสถิติบอกว่าคนที่สามารถพักได้อย่างมีความสุขเมื่อ หลายสิบปีก่อนเขาบอกว่าจะมีแค่1คนที่พอได้พักก็จะมีแค่4คนจาก100คนนะครับ แปลว่าถ้าเราคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้พักและใช้ชีวิตแปลว่า 95% ของคนที่คิดแบบนี้จะผิดหวัง ข่าวร้ายก็คือ จากที่ผมเฝ้าเรื่องราวพวกนี้มาเป็นเวลาอย่างยาวนานนะครับตัวเลขที่ผมคิดประเมินในใจนะผมว่าต้องมีประมาณ 98% ไม่ใช่ 95 ตอนนี้นะ 98 เนี่ยจะ 99 แล้วก็ได้เพราะว่าเมื่อก่อน เมื่อกี้ให้ดูตารางเมื่อกี้แล้ว สมัยก่อนมี ค่าใช้จ่ายแบบประเภทนี้ไหมครับ อินเทอร์เน็ตมีไหม
ไม่มีเมื่อก่อน
มีค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตมีโหลดสติ๊กเกอร์เสียตังค์มีไหมครับ
ไม่มี
ปกติถ้าเกิดว่าออกไปบ้าน ไม่อยากออกจากบ้านเลย เพราะออกจากบ้านไปมีแต่ใช้เงินใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวนี้เราอยู่บ้านใช้เงินได้ไหมครับ
ได้
ได้
เปิดดูรายการอะไรนะทีวี
ได้เลย
ถ้าคุณโทรภายในเวลานี้
อ่า
คุณจะได้ส่วนลดมีใครบ้างครับที่เคยฟังประโยคนี้แล้วกดโทรศัพท์ทันทีเลยมีไหมครับ
มี
นะแปลว่าอยู่บ้านก็เสียตังค์ได้
ไม่มี
นะครับมีกี่คนในห้องนี้ที่มีสมาร์ทโฟนบ้างครับ
ทุกคน
เขา
สมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนโอ้สมาร์ทโฟนก็จ่ายเงินได้นะผ่านบัตรเครดิต
ใช่ครับ
เขาบอกว่ามันยังไม่เร้าใจพอเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็สามารถนอนกดไปกดมาเสียตังค์ได้ มันตามไปถึงที่นอนแล้วนะตอนนี้ แปลว่าไม่ต้องออกนอกบ้านไม่ต้องเดินลงออกมาจากห้องนอนเลยกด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 อยู่เสียตังค์ได้ อันนี้ไม่ต้องนับที่หลอกลวงกันนะครับเอาแบบตรงไปตรงมาเนี่ยอยู่เฉยก็เสียตังค์ได้ โหลดสติกเกอร์โหลดแอป เสียงเพลงรอสาย มีกี่คนครับที่เสียตังค์เดือนละ35 บาทเพลงรอสายมีไหมครับ <laughs> มีไหมมีเอาเราฟังฟรีนะครับมีกี่คนครับที่แบบว่า ตอนนี้มีค่าใช้จ่ายแปลกๆเยอะไหม
เยอะ
เยอะไหม
เยอะ
เวลาไปเดินห้างมันมีความซับซ้อนเยอะกว่าเมื่อก่อนไหมครับ
เยอะ
ไม่ตั้งใจจะซื้อ
แต่ก็ต้องซื้อ
แต่เจอร้านร้านหนึ่งน่าเข้ามากเลย มีทุกห้างเลยร้านที่ชื่อว่าร้านซาเล่ เซล เคยเจอร้านนี้ไหมครับ ไม่ตั้งใจจะซื้อเลยเคยเจอร้านแถมไหมครับไม่ตั้งใจจะซื้อพอบอกแถมปั๊บหยิบเลย
อืม
นะครับตอนแรกหยิบมาปั๊บจะวาง ปั๊บบอกผ่อน 0% 10 เดือนเฮ้ยไม่ต้องจ่ายเลยนี่หว่า
รีบเลย
รูดบัตรปั๊บ 0% 10 เดือนเหมือนได้ฟรีไหมครับ
ใช่
เหมือนได้ฟรีไหม
เหมือนเหมือน
นะความรู้สึกตอนนั้นคือใช้อารมณ์ล้วนๆเลยยังไม่ต้องจ่ายตังค์เอามาเชยชมก่อน นะครับ iPhone เมื่อก่อนซื้อทีวีเครื่องหนึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถมอบต่อให้เป็นมรดกกับลูกได้จริงไหม
ใช่
จำได้ไหม
ใช่ใช่
มีกี่คนครับที่ได้พ่อแม่ได้ทีวีจากพ่อแม่ต่อมามีไหมครับ
มีขาวดำ
สมัยก่อนมีใช่ไหมครับ
มีมี
เดี๋ยวนี้ข้างหลังยกมือเดี๋ยวนี้ครับใช้ iPhone ครับ